เอาจริงๆนะพี่เราอยู่ตรงนี้มาแบบเรารู้หมดแล้วอะแต่ว่าถ้าเกิดในวันข้างหน้าน้องโตเป็นหนุ่ม แล้วก็น้องสามารถที่จะน้องอยากทำดีกว่าค่ะพี่ แต่จริงๆแล้วอะน้องทีคายุเนี่ยคือเขาที่เขาทำเนี่ยเขาอยากช่วยแม่ทำงาน แต่เขาก็ทำได้แต่ถามว่าอุ้ยเหมือนสมัยเราเรา wannabe อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ
แล้วเราต้องสร้างภูมิให้เขาไหมเพราะว่าในวงการนี้มันต้อง
ต้องสร้างมากๆเลยค่ะ ถ้าจะให้ลูกมาเดินตรงนี้นะคะ ก็คือต้องเริ่มสร้างตั้งแต่วันนี้ไปเลย เพราะตอนนี้น้องจะ 12 แล้ว ตอนนี้น้องก็เรียนหนังสือค่ะไม่ได้แบบทำงานเยอะมากหรือว่าทำงานในวงการหรืออะไร แต่ว่าก็พอมีบ้างล่าสุดก็ได้พรีเซนเตอร์ไปหนึ่งตัวเป็นพวกแคลเซียมอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วจริงๆเราอยากให้ลูกกลับมาทำงานในวงการเลยไหม
เขาชอบในเรื่องของ graphic design เขาชอบในเรื่องของแอนิเมชันจริงๆแล้วแอนให้น้องลงเรียนเป็นพวก ICT เป็นพวก graphic design เป็นพวกแอนิเมชันแล้วก็แอนมองถึงอนาคตว่าถ้าเกิดว่าน้องต่อในด้านนี้น้องน่าจะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบด้วย แล้วก็มันมีพวกเมตาเวิร์สอะไรเข้ามาน่าจะเหมาะกับน้องมากกว่าค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีงานในวงการเข้ามาคือรับก็รับค่ะ อยู่กับแอนสองคนเนี่ยแอนก็คอยดูแลควบคุมเขาได้ในพฤติกรรม แล้วก็ การใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ต่างๆค่ะ
พี่แอนเปิดอกคุยกับลูกแค่ไหนครับเพราะแบบลูกกำลังจะก้าวขึ้นไปเดี๋ยวจะ
เขาเป็นหนุ่มแล้ว
วัยรุ่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คุยทุกเรื่องเลยค่ะ เพราะว่าแอนเลี้ยงเขาแบบลักษณะเหมือนฝรั่งบวกไทย ความเป็นไทยก็คือเคารพต่อผู้ใหญ่ แล้วก็ความเป็นฝรั่งก็คือกล้าคิดกล้าพูด เวลาที่มีปัญหาอะไรกล้าที่จะปรึกษาเราทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายมีตรงไหนที่มันเปลี่ยนไปในเรื่องของลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พูดได้หมด แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ของเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยคือสอนตั้งแต่ตอนนี้แล้ว เพราะว่าป.6 แล้ว แล้วก็เราคุยกันหมดอะค่ะคุยกันหมดทุกเรื่องเลยแอนเชื่อว่าเหมือนค่อนข้างสนิทกับลูกมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกไม่ได้ต้องการที่จะเดินตรงนี้ แอนก็โอเค
ไม่ได้คิดว่าจะให้ลูกเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบปั้นลูกมาให้เป็นดาราค่ะ ให้เป็นในสิ่งที่เขาอยากเป็น ให้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำแล้วก็เขาอยากมีอาชีพอะไร เขาอยากรักใคร เขาอยากอยู่ในเวไหนแอนโอเคหมดค่ะ
แล้วตัว
อย่างเรื่องงานเรื่องอะไรดีกว่านะที่ต้องแบบต้องย้ายน้องมาเรียน ขยันอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันเริ่มดี
มันดีขึ้น
ก็เราใช้ชีวิตแบบว่า คือมันดีอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อก่อนเรามองว่าอุ้ยต้องเรียนอินเตอร์นะ ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ แต่พอเรากลับมาให้แบบเรียนเป็นแบบธรรมดา กลับ มีชีวิตคุณภาพที่ดีขึ้น เขาได้รู้จักเห็นอกเห็นใจแม่ รู้จักการใช้ชีวิตที่ว่า เอ้ยไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องใส่เสื้อเหมือนเพื่อนนะ เพื่อนใส่แบรนด์นะ ต้องใส่รองเท้าแบบนี้นะ ต้องยี่ห้อนี้นะ เขานี่คือแบบชิลมาก แล้วก็ไม่ทนกับการแบบใส่เสื้อผ้าแบบไหนก็ได้ ถือกระเป๋าแบบไหนก็ได้ คือติดดินนะคะ แอนต้องการให้ลูกเป็นแบบนี้ละค่ะ
แล้วความรักของคุณแม่ครับเป็นยังไงตอนนี้
แม่ไม่มีแฟน
ก็ยังไม่มีแฟนอยู่
ก็ยังไม่มีแล้วก็ไม่อยากมีด้วยอะค่ะ
ชีวิตนี้คงไม่มีเลย
ปิดตายเลยไหมคะ
ปิดตายเลยนะ
มันไม่มีใครกล้าเข้ามาหรอก <laughs>
ที่จริงถ้าเกิดมีแฟนลูกอนุญาตเราเคยคุยกันไหม
ไม่อนุญาตค่ะเขาบอกแอนแล้วว่าอย่าให้รู้อย่าให้ผมรู้นะว่ามีอะไรอย่างเงี้ย คือจะอาจจะด้วยวัยด้วยเพราะเขา12อะเนาะป.6เขาก็จะห่วงแม่เหมือนสมัยเราอายุขนาดนี้เราก็จะห่วงพ่อห่วงแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแอนคิดว่าคงไม่ค่อยมีใครกล้าจีบแอนหรอกพี่เอาจริงๆ
เออทำไมเราคิดว่าอะไรที่ทำไมเขาไม่กล้ามาจีบเราอะพี่แอน
ก็บางคนเขาก็อาจจะมองที่ภูมิหลังเราหรือเปล่า เขาไม่ได้มองที่ปัจจุบันอนาคตเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็อาจจะติดหรือบางคนเห็นว่าแอนแบบทำมาหากิน ขยันทำมาหากินได้ด้วยตัวเอง แล้วก็เหมือนเป็นเหมือนไม่รู้ว่าเขาคิดว่าอาจจะคิดว่าเราแบบสตรองไปแล้วก็ไม่กล้าเข้ามาแบบนั้นนะคะ
แต่ไม่เหงา
อู้อยู่กับทีพูดทั้งวัน พูดทั้งวันพูดเก่งมากเป็นต่อยหอยเลยเนี่ยหนูมานี่ก็เอาตอนแรกหนูจะชวนมาด้วยเขาก็แบบมีโลกส่วนตัวแล้ว ก็เลยว่าโอเคไม่เป็นไรนะ ถ้าน้องอยากมาก็มาไม่มาเดี๋ยวแม่มาแล้วรีบกลับ <laughs> ค่ะ